ปลากัดสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับดูดูครับดูดู โอ้โห ลมแรงมากที่นี่ โอ้กัดป๊อปนะครับ
กัดออกออก
อ๋อออก โอ้ ไอ้สวยเลยครับ ออกกูไม่มีด้วย อย่าให้หลุดเด้อ
จับคันเบ็ดได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเยอะ อ่า ฮะฮะ เฮ้ยมันหมดแรงแล้ว ระวังระวัง หัวเดี๋ยวแม่งต้องมีตกน้ำบ้าง
นั่นนั่นนั่น
นะ เออเป็นไร โอ้เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวปลดให้ เพิ่งเดี๋ยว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 หักเดี๋ยวหัก ใจเย็นอ่ะ โอ้เดี๋ยวมาดูสายครับสายสวย โอ้โห เอาวางมา นี่ไซส์สองโลกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวมาเอามาถ่ายรูปก่อนให้ดูไซส์ก่อน นี่ครับปลาไซส์สวยเลยครับ สองโลกว่าได้นะครับโอเค